เช่นเดียวกันครับ เราสามารถใช้บาร์เบลแทนดัมเบลได้เช่นเดียวกัน ข้อดีของการใช้บาร์เบลก็คือว่าเราสามารถ control ท่าได้ง่ายกว่านะครับ ส่วนการใช้ดัมเบลเนี่ยมีข้อดีมากกว่าคือการเคลื่อนไหวที่อิสระของข้อมือนะครับ และในจังหวะสุดท้ายการใช้ดัมเบลสามารถบีบหัวไหล่ขึ้นไปณจุดสูงสุดได้ เนื่องจากว่าบาร์เบลเนี่ยเป็นการ fix ระยะของมือไว้ เพราะฉะนั้นจุดสูงสุดของบาร์เบล มือจะค่อนข้างห่างกันแล้วจะเสียโอกาสในการเกร็งอัดในจุดสุดท้ายไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งการใช้ดัมเบลสามารถบังคับให้กล้ามเนื้อด้านซ้ายและขวาออกแรงเท่าๆกัน ในมุมที่เท่าๆกันด้วยนะครับ ยังไงก็ลองปรับใช้ดูนะครับ เลือกใช้ให้เหมาะกับคุณที่สุดครับ